ลิซ่า blackpink ถึงปารีสแล้วไร้เงาทีม YG ย้ำข่าวลือไม่ต่อสัญญา มหาเศรษฐีหนุ่มเฟรเดริกโผล่รับสนามบิน ยังคงเป็นที่ถกสนั่นของแฟนๆ Blink ทั่วโลก ว่าจะต่อหรือไม่ต่อสัญญากับค่าย YG Entertainment หลังลิซ่าถึงปารีสเตรียมขึ้นโชว์บนเวทีระบำเปลื้องผ้า แต่ไร้เงาทีมงานค่าย YG กลับเป็นบอดี้การ์ดชาวต่างชาติคอยดูแล ด้านแฟนคลับตาดีเห็นเฟรเดริกอาร์โนทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกมารับที่สนามบิน เรียกว่าเป็นกระแสข่าวที่ฮือฮาไปทั่วโลก เมื่อลิซ่า blackpink เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติชาร์ลส์เดอโกลนอกกรุงปารีสของฝรั่งเศสในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา พร้อมกับบอดี้การ์ดชาวต่างชาติร่างยักษ์ คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง งานนี้แฟนๆ สังเกตเห็นว่าไร้เงาทีมงานจากค่าย YG Entertainment ที่มักจะตามประกบเป็นเงาตามตัว และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดคำถามโยงถึงเรื่องการต่อสัญญากับค่าย YG ของลิซ่าที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง ว่านี่คือหนึ่งสัญญาณที่คาดว่าลิซ่าอาจไม่ต่อสัญญากับค่ายต้นสังกัด ซึ่งสัญญา เจ็ด ปีกับทางค่ายได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และการมาเมืองน้ำหอมครั้งนี้ของลิซ่านั้น เธอจะขึ้นโชว์สุดไอคอนิกอย่าง Crazy Horse ซึ่งแสดงในคลับเปลื้องผ้าชื่อดัง Le Crazy Horse Saloon หรือ Le Crazy Horse Paris โดยมีกำหนดการขึ้นแสดงบนเวทีระบำเปลื้องผ้าถึง ห้า รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้ และในขณะนี้ได้จำหน่ายตั๋วจนหมดเกลี้ยงแล้ว แม้จะตั้งราคาสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท โดยที่ผ่านมาศิลปินระดับโลกหลายคนเคยมาเยือนคลับแห่งนี้แล้ว อย่างเช่นบิยอนเซ่ เฟรเดริกไวแมน พาเมล่าแอนเดอร์สัน และอีกมากมาย โดยหลายคนได้มองว่าการเดินทางมาโชว์ของเธอครั้งนี้ ก็ได้บอกในอะไรบางอย่างหลายประเด็น รวมถึงเรื่องหัวใจด้วย เนื่องจากมีแฟนคลับตาดีเห็นเฟรเดริกอาร์โนทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ที่กำลังมีข่าวลือเดทกับลิซ่า ยื่นแขนมารับลิซ่าขณะที่กำลังขึ้นรถจากสนามบิน พร้อมกับส่งการ์ดประจำตระกูล ดูแลลิซ่าดุจเจ้าหญิงเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ